เวลาใครที่เรียนอยู่ในคลาสครูอะครูจะแนะนำให้ทุกคนต้องนั่งสมาธิ สี่แปดแปด หรือเรียนทางลัดไปเรียน Inner Love Power เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ผีบ้าของเราได้ ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความคิดของเราอะ ให้ไม่ฟุ้งกระจายอะ ให้แบบเลิกระแวงได้ เราจะแก้ไขปัญหานี้ยากมาก แล้วมันเลยเป็นที่มาครูอ้อได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กเลยว่าแก้ไม่ได้หรอก มันไปนอกใจนอกใจมันแก้ไขไม่ได้หรอกครูอ้อได้ยินคำเนี้ยตั้งแต่เด็กๆคำว่าเนี่ยผู้ชายมันไปติดผู้หญิงนะเพราะมันไปโดนของเปล่า ผู้ชายไม่ได้โดนของผู้ชายแค่ไปเสพติดสารโดพามีนเนี่ยมือที่สามมันร้ายร้ายมากเลยอ่ะรู้ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วก็ยังจะเข้ามาอีก แท้ที่จริงแล้วคนที่ร้ายที่สุดคือใครคือเรา เพราะอะไร มือที่สามเป็นเพียงแค่ปลายทาง ถ้าเราไม่เปิดประตูช่องโหว่เอาไว้อะเขาเข้ามาไม่ได้นะ